สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับผม ถ้าเกิดมีมดเข้า เราก็ต้องไล่มดออก โว้
อันนี้เขียดครับเนี่ย
เขียดอีโม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มื้อนี้เฮาสิไปยามแงบบ่ครับ
แม่นครับ
แต่อันนี้เฮาหมานหยังมาแล้วเนี่ย
เขียดครับ เขียด
เขียดอีโมครับผม
แม่น
มา
ไต่ไปนำทาง
ไต่ตามทางครับ มื้อนี้สิพาไปยามแงบพี่น้องครับผม เพชฌฆาตฝั่งชี หากินแบบใดล่ะ นี่ครับ ย่างมาเตะถิ่มก็มี เขียดอีโมครับ เขียดหลายๆ พี่น้อง โอ้ หาอยู่หากินครับผม เอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับผม มื้อนี้สิพาไปยามแงบ คุบเขียดไปนำทาง อุปกรณ์คุบเขียดก็บ้านๆ คือเก่าล่ะครับ เขียดหลายคัก คันตั้งใจจับดีๆ มื้อละ 4-5 โลบ่ขาดบ่ครับ
แม่นๆ ครับ
โอ้ น้ำแกงวะเนี่ย
น้ำแกง น้ำแกง ท่วมแล้ว
ท่วมแล้ว ไฮ่หนึ่ง พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา จังหวัดชัยภูมิครับผม บ้านหนองแหน ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับผม ครับ นะ มาพูดฟังทำเพลง คุบเขียดนำคูคะนาไปเรื่อยๆ นะ บ่เห็นวิดีโอก็ฟังเสียงผมเว้าไปก่อนครับ พุ้น เต้นลงน้ำดุมดำดุมดำดุมดำ ย่างเตะพุ้น <laughs> นั่น เต้นลงน้ำบุ้มบัมบุ้มบัม คันตัดนี่ก็ตัดหญ้าคูคะนาก็พอได้จับอยู่ครับ นี่บ่เป็นหยัง มื้อนี้สิพาไปยามแงบครับ ใส่ไว้จักหลังนะครับ
ใส่เจ็ดครับ
มื้อนี้เจ็ดบ่ เอ้า มีฮอดบักหอยเชอรี่
หลายหลายหลาย
หลายดิ สร้างว่าเด้อนะครับ
แมงดาครับ หลาย
แมงดาก็หลาย ปีนี้ โอ้ อุดมสมบูรณ์ ปีที่แล้วเหรอครับ แล้งคัก จังสี่บ่ใส่บ่ครับ อันทางน้ำเนี่ย
ใส่อยู่ครับ แต่ว่ามันใส่อันแล้วเมื่อวานเนี่ย
ใส่แล้วเมื่อวานนี้ ถืกไปแล้วนะครับ มาลุ้นนำกันไปเรื่อยๆ ครับ พี่น้องครับ มาลุ้นหลังแรกนำกัน ผ่านวุฒิแล้วก็ตบเขียดไปนำทางครับ
ใส่ ร้านนี้ใส่นี่นะครับ
วันนี้ใส่นี่ ถือเต็มเต็มเงียบเลย
เนี่ย
เต็มเงียบ
นี่ จักสิเป็นจั่งใดแต่ว่า ลอง
ลองมึงแปลกๆเลย
แบบ สุด
สุดไหม
เอาอัน ผ้ามุ้งมัดเงี้ยไว้ไหม
โห มันเปลืองอ่ะ
มันเปียง
<laughs> เอาพี่น้อง สุดผามุงมัดเงี้ยไว้คือจังงันใส่กุ้งอ่ะ อ๋อ โอ้นี่จี
นะครับ
หลังแรกหลังแรกพี่น้องครับลุ้นน้ำกันครับ
โอ้คือสิบ่นั่นดอกหลังแรกนะบ่ถือ
บ่ถือครับพี่น้องโอ้ย
บ่ถือครับ
ที่หนึ่งผ่านไป
สูตรไหมสูตรไหม
สูตรไหม สูตรประหยัดเงี้ยดิ
ลอง สูตรประหยัดเนี่ย
อ่ะลุ้นไปน้ำกันครับ พี่น้องครับผม พัดบอกว่านั่งต้องมองเต็งแมงกัน นั่งต้องมองเต็งแมงขางเงียบซะ <laughs> กำลังเขา โอ้เบิ่งหอยตีน เละตุ่มเปะเลยครับพี่น้องโอ้ไปละ
บ่คือดอกพี่น้องเนี่ย อีหลีอะ
สูตรนี่เป็นยังไง
สูตรนี้บ่ทาบ่ทาพี่น้องเอ้ย อย่าไปเฮ็ดเด้อสูตรน่ะ
<laughs> สูตรประหยัดเงี้ยเด้อ
แม่นแม่นสายนี่
เอาพี่น้องครับลุ้นกัน
มันบ่เหม็นสิหือ
ลุ้นกันไปต่อไป เอา หลังที่สาม
สาม
หลังที่สามเป็นยังไงเนาะ
นี่พี่น้องถือแต่ว่ามันหนัก
ฮะ ถืออยู่
ตัวเดียว มัน
เต้นดองๆเด้อ
นี่น้องๆ ตัวเดียวหักตัวน้อย
บ่น้อยดอกนี่กำลังงามแท้เอา เห็นมา เอาบ่ถุงมาเลย
<laughs> บ่ได้เอาถุงมาลืมว่าอยู่หารถก่อน ก็เหม็นด้วยเด้เงี้ย
ใส่ไปเจ็ด ยามไปแล้วสามถือตัวหนึ่ง โอ้สุดประหยัดเงี้ยนขอดไว้คือจังเขาใส่กุ้ง <laughs> เอาเตรียมถุงกางเกงกันกลับบ้านเขา <laughs>
เห็นมันมายามไว้บ่ว่างวะ
2 ทุ่ม 5 นาทีพี่น้องครับผม เวลามายามแงบพี่น้อง ผมสิบอกสูตรนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ทุ่ม 40 <laughs> ทุ่ม 40
นี่นะครับลองเบิ้งลองเบิ้ง
ลองเบิงสูตรนี้ลองเบิงแต่กระมานคือเก่าละ ครับผม ยามอีแงบ เสือกมัดแอวเด้อ มีเสือกบ่
นี่นะครับ
ถือเอาเด้อ
ถือเอา ถือเอา
เมื่อคืนนี่ 4 โลถือเอาจังซี่เด้อ
บ่ เมื่อคืนนี่เอาของมา
เจ้อ
มื้อนี้ลืมเอามาอยู่ แต่ว่าเอาไว้อันหน้ากระแตงรถ
<laughs> โอ้ มื้อนี้มายามมันแงบ นี่ถือกบเอา หาหลังต่อไปมันถือกัน เป็นโลเฮ็ดจั่งใด
นั่นแหละครับ
งัด
นี่ใส่สามหลังนี่
นี่ใส่สาม
อยู่นี่ใส่สาม
อยู่นี่ใส่สาม
เพราะว่ามันใส่สองมื้อติดต่อกันแล้วไหม
ใส่สองมื้อติดต่อกันแล้ว อ๋อ นี่มาซ้ำ ซ้ำขี้เก่าเขาเอิ้น พู้นล่ะพี่น้อง พูดไกลๆ เลย กบหลายแฮง คันใส่แบกขี้คักเนาะ นี่นะครับ ลุ้นกันต่อไป เดี๋ยวพรานวุฒิพาไปยามอีกไป ติดตามกันไปเรื่อยไปครับ ครับพี่น้องครับ เห็ดละโงกละงากก็พอได้อยู่ได้กินอยู่คือกันแล้วครับ จักละโงกหรือละงากเนี่ย มื้อนี้มาคุบกบ แต่ได้พ้อเห็ด ครับผม จักละโงกละงากพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> อุ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเห็ด มีฮอดตุ่ม ตุ่มคือขี้คางคากกันละ พี่น้องครับ เกิดนำเดินนา เถียงนาในตำนานครับ บักโควิดเฮาไปใส่เนี่ย จำหน่ายหรือต้ม
อ๋อ คืนเจ้าของเขาแล้ว
คืนเจ้าของเขาแล้ว เอามาปัว <laughs> คืนเด้อ
เอามาปัวให้เขา
เอามาปัวให้เขา
แม่น
เด้ มื้อนี้หมานมาแล้ว
แต้มหนึ่งครับ
แต้มหนึ่ง เหลืออีกเท่าใด
เหลืออีก
สี่
สี่
สี่อยู่ไสนะครับ
สี่อยู่นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ นะ
อ๋อ ครับ รอลุ้นกันไปต่อไปครับ ครับ พี่น้องป้องปาย
ลืมอัน
แนวใส่
แนวใส่ครับ
<laughs> ชวนวะเนี่ย มันบ่ทันได้ฮอด 2 ทุ่ม 5 นาทีอยู่ เอ้ย 5 นาทีแล้วพี่น้อง 2 ทุ่ม 5 นาทีแล้ว นี่ละเวลายามของแท้ 2 ทุ่ม 5 นาทีครับ บ่มีผิดหวัง ลุ้นกันไปครับ พรานไปกับพรานวุฒิครับ เพิ่นยามไปแล้วบ่
บ่มีคนยามดอก
ครับ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง โอ้ น้ำไหลรั่ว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 เพีย บ้านหนองแหนตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ ให้พี่น้องมึงเด้อ
พี่น้องมึงดู
บักหอย โอ้ นี่ครับ โอ้ยปีกายนี่ก็พอได้ขอทานกินเด้อ พอได้ขอ ปีกายนี่พวกผมได้ขอทานกินเลยล่ะ
ทาบ่ทาผม
ฮะ นี่
บ่ทาพี่น้อง บ่เข้าเลย
สูตรนี่บ่เข้าเลย โอ้
ตัวหนึง
ตัวหนึง ตัวหมานอยู่
ตัวน้อย
กบแอบกบแอบ
ปล่อยไม่นี่นะตัวนี้
เอามันนี่ออก
บ่ออกดอก
เดี๋ยว
แม่นๆพี่น้อง เอาทีเดียวเลย
เออลองเบิ่ง
เอาทีเดียวเลย
เอา น้ำอื่นเศร้าหลายหมองโพดผมสิไปท้ายทำ มีแต่คนสวนไปครับ แต่บักหอยนี่ก็ สุดยอดครับ ใส่กับมันจอยวะพี่น้องครับ หอยจอยปากบ่งับปล่อยให้มันกัดเข่าคน <laughs> อ่ะ อู้ผมอยากเฮ็ดคลิปหาหนูน้ำแกงให้เบิ่งอยู่ครับ ถ้าหาก สอบถามพานวุฒิแล้วพานวุฒิบอกว่า เนี่ยก็
บ่เห็นมันโดดเลย
บ่เห็นมันโดดลงน้ำเลยบ่
แม่น
บ่เห็นมันโดดลงน้ำแสดงว่าหนูแรงนะ ฤดูกาลนี้หรือว่าสิ้นปีนี้ผมเห็นมันเต็มรูปแบบแล้วครับทั้งหนูทั้งหยัง ทั้งปลาทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลุ้นกันต่อ ไป พี่น้องครับ เฮายามมาแล้ว4เหลือ3อันนี้หลังหนึง พานรถสิพามายามครับเอาค่อยๆลงพี่น้องค่อยๆลง ถอดเกิบก่อนครับพี่น้อง ผมบ่ได้ใส่บูทมา เพิ่นสวนมายาม เอามายามแงบแน่ซั่นว่า เอา กันโอ้ หนทางคือวิบากแท้เนี่ย ใกล้ฮอดแล้วเด้อ ใกล้แล้ว ต้นหมากตาลไงครับ อึ๊บ อึ๊บอุ๊ย อุ๊ย ไป หึ อย่างนี้
คือพี่น้อง
หึ
บ่คือ
บ่คือ จะมีฮอยตีนด้วยล่ะ
เห็นบ่
นี่นี่นี่ฮอยตีน ตีนใหม่ๆอะ
เบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้ แป๊กแป๊ก แป๊กเลยเนี่ย
สี่แล้ว นี่นี่หารบ่
หาแล้ว
เหลือสอง
สอง
ตาย บาดทีเนี่ย เอา
มันก็มีมื้อหมาน มื้อบ่หมานนะครับ
มื้อหมาน มื้อบ่หมาน ไป รอลุ้น 6 กับ 7 ครับ หาครับผม ยามมาแล้วห้า เหลือสอง เป้าหมายของเฮาอยู่ซื่อนะครับ บั้งไฟผมครับ ขอโทษพี่น้องครับผม ก็คือว่าอาจจะบ่แจ้งปานใด โอ้ย อยากดูดปาก แล่นโคบโคบโคบแล้วนะ อุ้ย กบน้อยพี่น้อง หมดแล้ว ไป น้ำเลิกเถอะพี่น้อง น้ำเลิก ถอดเกิบเฮา ย่านกล้องหลุดมือครับ ลุ้นไปนำกันครับ ยามแงบคือหยองคักเถอะ ว่ามันอันนี้ก็ ว่ามันยามอ้อยยิงหนู หก หกอันนี้ ลุ้นลุ้น อุ้ย
ตัวหนึ่งพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย เต้น
เอาไว้นี่ เอาไว้นี่
เอาไว้นี่
เอาไว้นี่ มันตัวน้อย มันตัวน้อย
เอา
โอ้
หกแล้ว
ผมว่ามันยามไวโพดพี่น้องเนี่ย ผมว่า
โอ้ เขางามเนาะ
เขางาม เขางาม
เขาผู้ใดเนี่ย
เขาผมนี่แหละครับเนี่ย
ฮะ
นี่แหละเนี่ย
เฮ็ดเองบ่ครับ
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
แล้วที่นี่ขายเองบ่ครับ
ขายเองเนาะ
โอ้ อันนี้มันป่นเนอะเนี่ย
บ่ป่น บ่ป่น
อ๋อ มันถอกแล้ว
แม่น
เขามะลิดิ
เขามะลิครับ เขามะลิ
จังอยู่ อ่ะ
16 ไฮ่ 16 ไฮ่ปีนี้
16 ไฮ่เฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
โอ้โห ผู้ใดสิเกี่ยวเนี่ย
โอ้ ก็มีทีมงานอยู่ครับ
มีทีมงานอยู่ ติดต่อมาได้ ผมรถเกี่ยวข้าว วนมาเรื่องนี้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ติดต่อผมได้เด้อ ผู้ใดอยากเกี่ยวข้าวใกล้ไกลไปเบิด ชัยภูมิโคราชครับ นี่เป็นไดล่ะ ถืกแล้วบ่เอา ตื่นเช้าขึ้นมาบ่มีติ <laughs> เอาพี่น้องครับ รอเบิ่งพิจารณาเบิ่ง พรานวุฒิเราเฮ็ดนาเอง 16 ไฮ่ ท่งนี่จักไฮ่นะครับ
ท่งนี่ 7 ไฮ่ครับ
ท่งนี่ 7 ไฮ่ ข้าวเพิ่นงามคักครับ ข้าวมะลิพร้อม
ท่งใดนี่ 9 ไฮ่
9 ไฮ่
ครับ
9 บวก 7 เป็นเท่าใดล่ะ อ่ะ พิจารณาเบิ่งเอาครับ นะครับ รุ่นหลังสุดท้ายของเฮา มื้อนี้ผมเห็นเต้นโด่งโด่งโด่งกัน มาลุ้นกันครับ หมานบ่หมาน ไอ้หนุ่มเซียนนี่ก็เซียนปลาไหล พี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆ นะครับผม มด มด มดเข้าเด้อ
พลาดแล้วคันมด
คือบ่สาดน้ำใส่เนี่ย สาดน้ำ สาดน้ำใส่มด พี่น้องครับผม ถึงนกถึงหนู เฮาเวลาเฮาไปใส่บ่วง คันมีอันมดจังซี่ หนูก็บ่เข้าบ่วงนะครับ นี่คือเทคนิค ผมสิบอกไว้ให้เลย เฮาไปใส่บ่วงแล้วมดแล่นนำทางหนูนี่ ห้ามใส่เป็นเด็ดขาด บ่มีทางว่าสิมีหนูเข้า ครับ เป็นสูตร เป็นสูตรครับผม บีบน้ำใส่
เอาเลยพี่น้องเอ้ย
เนาะ เอา พอได้ป่นอยู่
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 เมื่อวานนี่แหละได้คักอะ
ได้คักเนาะ คือผมไปยามอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับผม ไปยามกับพรานน้อง
เพิ่นได้บ่ครับเมื่อวานเนี่ย
ว้า ถืกทุกหลังครับ หลังละสาม แล้วมื้อนี้มายามกับพรานวุฒิ
โอ้ มื้อนี้ก็ได้
มื้อนี้มันเป็นจังได๋ บ่ฟ้าวๆ เด้ เอา แต่ก็หมานคือเก่าล่ะพี่น้องครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับผม ถ้าเกิดมีมดเข้า เราก็ต้องไล่มดออก โว้
อันนี้เขียดครับเนี่ย
เขียดอีโม่เต็มขวดพี่น้อง เอา ถือว่าหมานมาสมควรละ 4 โล 5 บ่แม่นเขียดอีโม่จังซี่บ่
กบ กบครับ
กบเด้
กบ ครับ
เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับ EP นี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปหน้าต่อไปครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขสุผู้สุคนครับผม สำหรับคนที่ชมคลิป และก็พี่น้องที่คนติดตามสุผู้สุคนครับผม บ๊ายบายพี่น้องครับ